ครับผมว่าตอนนี้นะครับเราก็จะเดินขึ้นไปดูวิหารโบสถ์วิหารเมียน้อยเมียหลวงนะครับผมนะครับ ก็อยู่ได้ไม่ไกลมากครับก็ตรงนี้นิดเดียวครับผม
อ้าวในระหว่างทางที่เราเดินไปวัดเมียหลวงเมียน้อยเล่าตำนานให้ให้ฟังหน่อยว่าเมียหลวงเมียน้อยมีประวัติความเป็นมายังไง
เรา ครับผม
อ่าเล่าเลย
ครับก็โบสถ์วิหารเมียน้อยเมียหลวงนี้นะครับ ก็ตำนานนะครับ มีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับเขาเป็นเศรษฐีคนเมืองเพชรนะครับ ก็ก็เมื่อสมัยอยุธยาตอนปลายนี่แหละครับเขามีภรรยาสองคนโดยมีภรรยาหลวงเนี่ยเป็นคนแรกนะครับ ก็คือทีนี้ก็ยังไม่มีบุตรให้ก็เลยมีภรรยาน้อยได้อีกคนหนึ่งนะครับ และต่อมานะครับเศรษฐีคู่นี้ก็มาทำบุญสร้างเจดีย์ถวายให้กับวัดตรงกลางนะครับ แล้วมีเมียหลวงเนี่ยสร้างโบสถ์เอาไว้ทางขวามือนะครับเมียน้อยสร้างวิหารซ้ายมือ โดยมีเจดีย์อยู่ระหว่างกลางเป็นของเศรษฐีนะครับ และต่อมาทีนี้นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้อยากจะรู้ว่าเศรษฐีรักใครมากกว่ากันครับ ก็ไม่กล้าถามเศรษฐีครับ ทั้งสองคนก็เลยได้ อธิษฐานพร้อมกันครับว่าถ้าเศรษฐีรักใครมากกว่ากันนะครับ ก็ขอให้ยอดเจดีย์เอียงทางนั้นครับ แล้วต่อมาเจดีย์ตรงกลางของเศรษฐีเนี่ยก็ได้เอ็นเอียงไปทางฝั่งวิหารของเมียน้อยรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงเหมือนกับว่าเมียน้อยเนี่ยอาจจะมีบุตรให้กับเศรษฐีได้นะครับ นะครับทีนี้เขาก็ว่าบูรณะมาทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วแต่ว่าก็คือไม่สามารถทำให้ตรงได้ก็ยังเอียงก็ยังเอียงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ครับ ก็หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาว่าคืออาจจะเป็นที่แรงลมนะครับ หรือว่าการอ่อนตัวของปูนแล้วก็โครงสร้างข้างในนะครับ ที่ทำให้เอียงไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ ก็ยังปรากฏว่าเห็นยังเอียงอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ตรงนะครับผม นะครับ
นี่โบสถ์มีหลวง
อยากจะถึงแล้วครับผมหน่อยเดียว นี่ครับที่เราเห็นนะครับ เราจะดูครับมาดูนี่ครับเดิมเดี๋ยวเราดูศาลาด้านนี้ครับตอนนี้เราจะเห็นไม่ค่อยชัดว่าจะเอียงยังไงนะครับเรานั่งศาลาด้านนี้ครับผม
คือโบสถ์เจดีย์
อันนี้อันนี้โบสถ์ครับของเมียหลวงนะครับ
โบสถ์มีหลวงนี่ทำไม
ตรงกลางนี้ของของเศรษฐีแล้วก็ทางซ้ายมือของเมียน้อยนะครับ
ทำไมโบสถ์มีหลวงมันเล็กกว่าโบสถ์มีน้อย
เห็นไหมครับ ก็เพราะว่า รู้ไหมนะครับ ผมว่า คือโบสถ์เพราะว่ากว้างกว่านะครับเพราะโบสถ์เนี่ยเอาไว้ทำศาสนพิธีต่างๆนะครับก็เวลาเขาเป็นเชิญมาบวชมาเขาจะใช้โบสถ์หลังนี้ เราจะดูว่าโบสถ์แตกต่างวิหารที่ว่าโบสถ์มีใบเสมานะครับใบสีทองเห็นไหมครับนั่นนะครับผม เห็นไหมครับใบทองมีรอบๆอยู่นะครับเรียกว่าโบสถ์
ไอ้เสมาคู่ใช่ไหม
ครับใบเสมาคู่นะครับเรียกว่าโบสถ์นะครับเป็นใบเสมาแต่วิหารเนี่ยไม่มีใบเสมานะครับ
ไม่มีเสมา
ก็ก็ไม่ค่อยใช้อะไรมากครับ ก็ก็เข้ากับว่าได้ตามปกติแล้วครับ แต่ส่วนมากใช้โบสถ์นะครับผม เห็นไหมครับจะเห็นไหมยอดเอียงไปเห็นไหมครับ
ถ้าไม่มีเสมาก็ไม่น่าเรียกโบสถ์นะเรียกเป็นวิหารมากกว่า
ครับผม ก็ภายในวัดนะครับโบสถ์มีได้หลังเดียวแต่วิหารเนี่ยจะมีกี่หลังก็ได้ครับ
ใช่ แล้วอะไรที่บอกว่าเจดีย์
ครับผมแล้วก็ที่เราเห็นนะครับ องค์ยอดข้างบนนู้นนะครับ คือพระพุทธรูปปางดีดน้ำมนต์นะครับ ผมก็เป็นสถานที่จุดท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆ ในรอบๆเมืองเพชรนี้นะครับ แต่นี้ก็ยังทำการสร้างยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ ก็จริงๆก็ขึ้นก็ได้ครับ แต่ว่าบันไดก็เดินไปประมาณสองร้อยกว่าขั้นเกือบสามร้อยขั้นแล้วครับผม
แล้วทางเดินข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ย
เป็นใช่ครับเป็นทางเดินที่เราขึ้นไปบนยอดนี่แหละครับผม
นี่ทางเดินขึ้นใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ
ถ้าทางถ้าทางรถเนี่ยเราต้องอ้อมลงจากด้านล่างแล้วอ้อมเขาไปอีกทางหนึ่งครับผม เพราะว่านั้นพอเสร็จแล้วเขาจะนำพระบรมสารีริกธาตุไว้ข้างบนเนี่ยครับ
อ๋อนี่ทางเดินขึ้น
ครับ
รถตู้ขึ้นได้ไหม
ประตูขึ้นได้ครับเราจะเราต้องลงจากวัดแล้วอ้อมไปครับทีนี้มันรถมันขึ้นไม่ได้ครับเราเดินวอร์มขาแล้วก็อ่าขึ้นบันไดไปอีกครับ
อันนี้คือตำนานโบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย วัดเขาบันไดอิฐตำบลไร่ส้ม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นี่ มาที่นี่มาวัดเขาบันไดอิฐต้องมาดู โบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย สิ่งที่เราต้องพิสูจน์ก็คือ เจดีย์ แน่ ข้อเจดีย์มันเอียงจริงหรือเปล่า ว่ามันเอียงมาทางซ้าย นิดหนึ่ง เนี่ยเอียงมาทางวิหารของเมียน้อย เรียกโบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยเป็น unseen Thailand มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ตลกดีนะขำด้วยนะเขาว่าท่านฤาษีเอ่อท่านเศรษฐี รักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง นิดๆนะ นี่ ข้อแตกต่างคือโบสถ์มีใบเสมาแต่วิหารไม่มี โบสถ์นี่เป็นสถานที่ทำสังฆกรรม นะ มาที่นี่แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มาเที่ยวน่าเสียดายนะ ตอนนี้เราจะพิสูจน์แล้ว ว่ามันเอียงจริงหรือเปล่า ด้านขวามือของเรานี่คือ ช่อฟ้า ช่อฟ้าของโบสถ์ ซ้ายมือของเรานี่ช่อฟ้า ของวิหารนี่ โบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยว่ามันเอียงว่าเศรษฐีนี่ รักเมียเมียน้อยมากกว่า <laughs> แล้วเอียงนี่นี่นี่ ถ้าตามวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานว่ายังไงนะ
ก็หลักการวิทยาศาสตร์นะครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่แรงลมนะครับ แล้วก็หรือโครงสร้างนะครับ แล้วก็การอ่อนตัวของปูนนะครับ แต่นี่ก็ให้ธรณีวิทยานะครับเข้ามาตรวจนะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่แผ่นดินนะครับ ก็ไม่ได้มีการทรุดอะไรนะครับผมก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ เขาบูรณะมาทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้ว แต่ว่าก็คือยังไม่ตรงนะครับ ก็ยังเอียงอยู่แบบนี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นที่แรงอธิษฐานนะครับ
นี่คือ unseen Thailand เป็นหนึ่งในสิ่งอัศจรรย์ของประเทศไทย ของดีที่เพชรบุรี เพชรบุรีนี่บางคนไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เพชรบุรีนี่แปลว่าเมืองพระ เพชรตัวนี้มาจากคำว่าสัพพัญญูเป็นคำพระ <coughs> สมัยก่อนนี่เมืองนี้คือเมืองปริปรี ปริปรีนี่เป็นคำภาษาเขมรนะ สมัยก่อนพวกเขมรครองที่นี่อยู่นะ ปริปรีเนี่ย ปริปก็คือพระ ภาษาเขมรเรียกเปรีย ปรีคือบุรีปุระนั่นแหละ เนี่ยหลายคนไม่รู้นึกว่าปริปรีงงอ่ะพอมาศึกษาจริงอ้าวปริปรีนี่คำเขมรเขมรเคยครองที่นี่มาก่อนปริปรี ไทยเรียกว่าเพชรบุรีเพชรตัวนี้ไม่ใช่เพชรเพชรนินจินดานะเพชรตัวนี้มามาจากคำว่าสัพพัญญูเป็นฉายาหนึ่งสมญานามหนึ่งของพระพุทธเจ้า สัพพัญญูแปลว่าผู้รู้ทั้งปวงรู้ทุกอย่างเป็นฉายาหนึ่งเป็นสมญานามพระสัพพัญญู หรือว่าสันเพชรสันเพชรนั่นแหละแล้วก็ตามอักขระการเขียนก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้สัพเพชรตัวนี้ ถ้าเขียนจริงๆก็คือสระเอพอพานชอช้างยอหญิงกรัน นี่ครับเพชร <coughs> มาจากคำว่าสัพพัญญูเพชรบุรีคือเมืองพระนั่นแหละก็ถูกของเขานะภาษาเขมรเรียกปริปรีคือเมืองพระ ถ้าออกสำเนียงเขมรจริงๆเรียกว่าเปรีย บุรีเปรียบุรีแต่ไทยออกเสียงยากเลยเรียกปริปรีปริปรีนี่ ดูโบสถ์เก่า อ่าดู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 เจดีย์เจดีย์โบราณเพชรบุรีเนี่ยคนเมืองพระคนเก่งนะเพชรบุรีเนี่ย ถือว่าคนที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสวยสุดในประเทศไทยกับเขาละเพชรบุรี อันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่ นี่คือโบสถ์เมียหลวง วัดเขาบันไดอิฐ นี่ลายปูนปั้นเก่า ดั้งเดิม แต่ของวิหารเมียน้อยซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้น ซ่อมใหม่บูรณะใหม่ นี่ ดูลวดลายเดิมเป็นยังไง เพชรบุรีนี่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุด ของประเทศในเรื่องของลายปูนปั้น ช่างเมืองเพชรถือว่าอันดับหนึ่ง ที่ท่านเห็นยอดอยู่นี้คือยอดของ เจดีย์ เจดีย์ซึ่งอยู่ระหว่างโบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย เป็นเจดีย์ที่แปลกคือมียอดเอียงมาทางเมียน้อย นะเขาว่าเป็นไปตามแรงอธิษฐานของเมียหลวงและเมียน้อยเมียหลวงสร้างโบสถ์เมียน้อยสร้างวิหาร สร้างเสร็จแล้วอธิษฐานว่าสามีรักใครกว่ากัน สามีนี่สร้างเจดีย์ ปรากฏว่า ยอดเจดีย์เอียงมาทางเมียน้อย ก็แสดงว่า เศรษฐีรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง เขาพิสูจน์กันแล้ว เขาสร้างตามปกติ แต่มันก็เอียงอยู่นั่นแหละ ทำยังไงก็ยังเอียงอยู่ เอียงมาทางเมียเมียน้อยนี่ ดูด้านไหนก็เอียงเนี่ย พิสูจน์ได้ด้วยตาท่านเอง เป็น unseen thailand เป็น unseen thailand หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีลักษณะอย่างนี้ เรียกให้ถูกจะเรียกว่า โบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย บางคนบอกว่าโบสถ์เมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเป็นการใช้ศัพท์ที่ใช้คำที่ผิด เพราะว่าวัดแห่งหนึ่งนั้นจะมีโบสถ์แค่หลังเดียวเท่านั้น มีวิหารหลายหลังได้ เพราะฉะนั้น จะบอกว่าโบสถ์เมียหลวงโบสถ์เมียน้อยไม่ได้ ต้องเรียกให้ถูกว่าโบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อย นี่คือวิหารเมียน้อย วิหารจะเล็กกว่า สร้างในสมัยโบราณดูลักษณะของ ที่ตั้งของลักษณะการสร้างเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยา นี่ไม่รู้มีอะไรขึ้นข้างบนต้นไม้ดูต้นไม้กระบองเพชรหรือเปล่า นะ เขาจะปิดเพราะไม่มีคนเข้ามา เขาเลยปิดไม่เข้าวันธรรมดา จุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนที่สุด เอียงอยู่นิดๆเนี่ยเป็นยอดของ ช่อฟ้า เนี่ยเอียงเอียงมาทางเมีย เมียน้อยจริงๆเอียงมาทางซ้ายมือของเรา เจดีย์ ของวัดเขาบันไดอิฐ เมื่อท่านมาที่นี่แล้วอย่าลืมมาชมโบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยพร้อมกับถ้ำ เพราะถ้ำแห่งนี้มีมานานประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่มากมาย นี่คือวิหารเมียน้อย นี่คืออุโบสถ ประตูทางเข้าอุโบสถเนี่ยมีสองประตูมีหน้าต่างหนึ่ง แต่เมียน้อยนี่มีประตูทางเข้าอันเดียว แล้วก็ด้านขวามือก็เป็น ป้ายบอกตำนาน โบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย วัดเขาบันไดอิฐ ถ้าไม่เข้าใจก็อ่านดูได้ หรือถ้าไม่เข้าใจก็ถามมัคคุเทศก์ได้ มีมัคคุเทศก์อาสาอยู่แถวนี้อันนี้ทางเดินขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหม่ กำลังสร้างอยู่ปางดีดน้ำมนต์ยังสร้างไม่เสร็จ วัดเขาบันไดอิฐ นี่คือตำนานโบสถ์เมียหลวง วิหารเมียน้อย วัดเขาบันไดอิฐ เพชรบุรี นี่นี่โบสถ์เมียหลวง โบสถ์นี่เมียหลวงสร้าง วิหารน้อย วิหารนี่เมียน้อยสร้าง ส่วนนี้คือศาลานักท่องเที่ยวพัก พักเหนื่อยพักดูหลบแดดเนี่ยศาลา นี่ ตำนานก็เป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้ มันมีต้นเหตุที่มาที่ไป ตำนานบางอย่างก็เป็นเรื่องจริง บางอย่างก็แต่งขึ้น นะ แต่ ส่วนมากก็เป็นจริง มีหลักฐานปรากฏหลายๆอย่าง เช่น โบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยของวัดเขาบันไดอิฐแห่งนี้ นี่ ยอดเจดีย์ที่จะเอียงมาทางซ้าย มาทางเมียเมียน้อย นะเขาว่าเศรษฐีในรักเมียน้อยกว่ายอดของเจดีย์ ก็เลยเอียงมาทางเมียน้อย ดูยังไงก็เอียงมาทางเมียน้อย ซ่อมแซมยังไง ยังไงก็มาทางเมียน้อยอยู่ดีเห็นไหมเนี่ย เศรษฐีรักเมียน้อยกว่า เป็น unseen thailand หนึ่งเดียวในประเทศไทยเหมือนกัน นี่ เอาไปสู่ดูได้ด้วยตัวท่านเองว่าเอียงจริงหรือไม่ อันนี้คือมณฑปพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดง มาแล้วก็ควรจะไปไหว้ หลวงพ่อผู้ สร้างวัดให้โด่งดัง ด้านบนไปไหว้พระขอพร เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ดูท่านั่งหลวงพ่อ ท่านั่งแบบโบราณ นั่งพับเพียบเรียบร้อย ตรงนี้เป็นสถานที่พระพรมน้ำมนต์เวลามีงานบุญ มีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ตรงนี้มีสถานที่ยกพระเสี่ยงทายด้วยยกช้างเนี่ยยกช้าง <coughs> สถานที่ยกช้างเสี่ยงทาย ตรงป้ายด้านบนสีเขียวๆตัวอักษรสีขาว ก็คือวิธียกวิธีอธิษฐานจิต มายกอธิษฐานเสี่ยงทายได้ ยกให้หนักให้เบา เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากลิงมากระโดดโลดเต้นอยู่ข้างนอกที่ลานจอดรถ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ได้เลย